สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราก็จะมาสรุป4นอยของวันที่ 8 นะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนไปสรุปก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมค่ะเพื่อนจ๋าโอเค เราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ เฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก 10167 นะคะเพื่อนๆ01 ก็มาตัวเจาะตัวเด่นนะมาคู่เลยนะคะตัวเด่นนะคะ 01 เนาะ วันนี้พี่ใจไม่ได้วางตารางให้นะคะแล้วก็ 67 นะคะเพื่อน67 นี่พี่ใจเขียนไม่ถึงนะตรงนี้นะจะเป็นตัวนี้ 67 นะคะเพื่อน6กับ9เนี่ยตัวนี้นะเพราะว่าพี่ใจไม่ได้เขียนมาถึงนี้ก็เข้าตัวรูดนะคะเด่นรูดนะเข้าตัวรูดด้วยนะคะ อันนี้เข้าเด่นรูดนะคะ อันนี้ชุดรวมนะคะเพื่อนๆ สำหรับพิเศษนะคะนอยพิเศษผลที่ออก55482นะคะเพื่อนจะ54ไม่มีเพราะว่าพี่ใจไม่มีเด่นเนาะแต่ว่า8228นะคะก็จะเข้าตัวเด่น วิ่งรูดนะคะตัวเด่นรูดเนาะ นะคะต่อไปเรานอยปกติค่ะนอยปกติผลที่ออกก็คือ59375นะคะ93มีไหม93มีในชุดรวมนะคะ93นะคะชุดรวม นะคะก็เข้าที่เด่น9ด้วยนะคะแล้วก็75 9ก็มีนะคะ9เด่นรูดก็มีแล้วก็7นะคะ7ก็เข้ากับ75นะคะเพื่อน เข้าวิ่งรูดได้2เด้งวันนี้นะคะถ้าเกิดใครหยิบ9นะ อันนี้ก็รูดนะคะ ต่อไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนจะรอบ VIP ผลที่ออก48244นะคะ82 82ก็ไม่มีนะคะเพื่อนจ๋า44ก็ไม่มีเนาะเด่นรูดก็หลุดนะคะ ก็ มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะเพื่อจะใช้วิจารณญาณในการ เสี่ยงโชคด้วยว่าแต่ละรอบนะคะ แต่ถ้าเข้าก็เข้าเด้งๆเนาะสำหรับวันที่9นะคะพี่ใจให้เด่นที่7 8 9นะคะ8กับ3 9กับ6นะคะอย่าทิ้งเขานะคะ แล้วก็พี่ใจจะเขียนไว้ให้ในนี้เนาะ สำหรับตัวเจาะตัวเด่น7เนี่ยค่ะเด่น7ก็จะมี70 71 72 73 75 76นะคะ ก็ใครไม่ชอบที่ตัวพี่ใจเจาะไว้ให้นะคะก็สามารถจะเลือกหยิบจับหรือว่าในตารางนะคะตารางก็คือเป็นตารางจับคู่2ตัว3ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า นะสำหรับ8ก็จะมี81เนาะพี่ใจเจาะให้81 83 86 37นะคะ89เนาะ9ก็จะมี91 93 94 95 96ส่วนตัวอื่นคือมันจะอยู่ในตัวประกอบ กับตัวเด่นนะคะแล้วก็อยู่ในล็อกนะคะอยู่ในล็อกหวยลาวเนาะ สำหรับเฉพาะกิจก็ให้เด่นอยู่ที่ แต่พี่ใจชอบ2กับ1นะพี่ใจชอบ2กับ1นะคะเพื่อน ก็ อันนี้กันไว้เนาะ0กันไว้แล้วก็พิเศษนะคะ2กับ3 3กับ8ตัวเดียวกันนะคะเพื่อน เพื่อมาด้วยกันนะคะจับคู่กัน สำหรับรอบปกติก็5กับ6นะคะ6กับ5 6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะ VIP 3กับ2อย่าลืม3กับ8นะคะเพื่อนๆจ้า ก็ ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปจากสลับสีน้อยของเรานะคะเพื่อนจ้า ฝากเป็นกำลังใจตัวนี้ฝั่งนี้พี่ใจจะเน้นรูดเนาะ ถ้าเกิดตัวเด่นเข้ามันจะเข้าบนเข้าล่างนะคะเพื่อน มันจะได้เด้งนะคะแต่ถ้าให้เจาะเก่งก็ไม่ว่ากันแต่พี่ใจบอกเลยว่าบางทีเจาะเราเจาะไม่ถึงอ่ะแต่มีแต่ตัวเด่นเข้าอย่างเงี้ยก็เสียดายนะคะ เหมือนทุกครั้งที่ดูคลิปเลยนะคะพี่ใจจะบอกว่าเน้นรูดนะเน้นรูดเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติเข้ามาอย่างเงี้ยทั้งบนทั้งล่าง3สมมุติว่าเขาออก01นะคะใช่ไหมข้างบน01ข้างล่างก็282อะไรก็ว่าไปก็จะได้3เด้งนะคะยกตัวอย่างนะคะเพื่อนๆจะ ก็ เดี๋ยวบางคลิปพี่ใจจะฝากลิงก์ของเพื่อนไว้ให้นะคะเป็น กลุ่มหวยฟรีค่ะใครอยากเข้าไปจะมีทุกหวยนะคะเพื่อนจะเดี๋ยวพี่ใจจะวางไว้ใต้ลิงก์ให้เนาะ นะคะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปนะคะ เพื่อนเป็นกลุ่มหวยฟรีนะคะกลุ่มไลน์หวยฟรีนะคะเพื่อนจะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วก็ขอกำลังใจพี่น้องก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกับช่องน้อยๆนะคะกับช่องน้อยที่กำลัง หัดไต่หัดคานหัดเดินสร้างตัวนะคะเพื่อนจ๋าเพื่อจะได้ค่ากระดาษปากกาเนาะมีโฆษณาก็ดูให้แป๊บนึงนะคะเพื่อนจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไปทุกวันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ